พี่โอมพี่เต๋อก็พูดถึงรายการนี้หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างครับกับการแข่งขันบาสเตอร์
ครับก็สนุกครับคือส่วนตัวส่วนใหญ่ทุกคนนี้ก็เป็นคนที่แบบเหมือนชอบออกกำลังกายด้วยการเล่นบาสอยู่แล้วครับแล้วก็พอมีการจัดการแข่งขันขึ้นมารวมกันมีการแบบเหมือน
ค่ะ ค่ะ
draft เลือกตัวผู้เล่นอะไรเงี้ยมันก็เพิ่มความสนุกสนานขึ้นไปแล้วพอตอนแข่งก็คือมีความแบบ จริงจังผสมกับความสนุกสนานด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นความบันเทิงที่ทุกคนดูน่าจะแบบเหมือนชื่นชอบกันครับก็อยากจะให้มาลุ้นติดตามกันครับ
ค่ะ อ่า ค่ะพูดถึงลูกทีมทางทีมขาวหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างคะว่าแต่ละคนฝีไม้ลายมือวันนี้ที่ได้เห็น
ครับ โอ้โหแต่ละคนเก่งมากครับแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นการเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะพอเห็นได้การเล่นแล้วอะไรเงี้ยครับแต่ละคน
อย่าอย่าอย่า stop it stop it
ก็ดีมากๆครับ โดดเด่นในรูปแบบที่แตกต่างกัน
อ่า
หยุดหยุดหยุด
ครับผมครับ
ค่ะพี่โอมบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะกับฝีไม้ลายมือลูกทีมเราวันนี้
จริงผม happy มากๆครับผมรู้สึกว่าทุกคนจริงๆผมเองกับพี่ๆที่เป็นถ้าเป็นนักแสดงหรือเป็นนักร้องก็จะมีความกังวลตอนแรกๆก็จะคุยกันก็กังวลเล็กน้อยเหมือนกันว่าเรามาเล่นรวมกับนักกีฬาเป็นยังไงบ้างแต่สุดท้ายผมว่ากีฬามันคือกีฬาสปิริตของกีฬามันทำให้เราอยู่ด้วยกันอ่ะมันรู้สึกถึงกันและกันในสนามอ่ะผมว่าตรงนั้นมันสนุกมากๆครับครับ
อืม
พูดถึงการแข่งขันครั้งนี้นอกจากมีศิลปินดาราแล้วยังมีนักบาสเป็นเยาวชน
ครับ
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 อยากให้พูดถึงจุดนี้หน่อยค่ะว่าแบบ มันส่งเสริมในเรื่องของการ ออกกำลังกายอะไรยังไง
ว่าจริงๆเคยรู้สึกนะว่า เราบ้านเราเนี่ยบางทีเรามองศิลปินดาราเป็นคนในวงการบันเทิงแต่ว่าพอไปดูบางพื้นที่เขาก็มองว่านักกีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงคือ entertainment เหมือนกันผมก็รู้สึกดีผมอยากให้แบบมันมีพื้นที่สำหรับนักกีฬาโอเคนักกีฬาอื่นๆเริ่มกีฬาอื่นๆเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีจะเห็นนักบาสเกตบอลโดยเฉพาะนักบาสเกตบอลเยาวชนเนี่ยขึ้นมาเฉิดฉายอยู่ในวงการที่คนเขาจดจำเป็นที่รู้จักมันทำให้อาชีพดูมั่นคงขึ้นด้วยมันรากฐานที่ดีต่อไปครับ
ครับ
อย่างพี่เต๋อเองล่ะคะเป็นไงบ้างคะมีนักกีฬาเยาวชนมาร่วมแข่งขันด้วย
ครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับเพราะว่า ตอนสมัยตั้งแต่เราเติบโตมาคนที่เล่นบาสด้วยกันก็จะรู้ว่ามันแบบ กีฬาบาสมันจะเป็นกลุ่มแคบมากครับหมายถึงว่าเราเล่นกันเราก็เจอกันอยู่คนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับจนปัจจุบันเนี่ยเยาวชนเริ่มมาเล่นเยอะแล้วก็ผมรู้สึกว่าทีมชาติไทยเนี่ยคนก็เริ่มมาติดตามกันเยอะครับแล้วก็พัฒนาบาสไปแบบถึงขั้นที่แบบทุกวันนี้ผมว่าแบบเก่งกันมากๆครับนักกีฬาทีมชาติไทย
จริงชื่นใจเวลาเราไปสนามแล้วแบบว่าเห็นแบบทีมชาติไทยแข่งแล้วคนเต็มสนามเป็นอะไรที่แบบสำหรับคนรักบาสครับ
อืม ครับ ใช่ ครับ
มันมีความหมายมากๆครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในหน้าที่ของกัปตัน
ครับ
<laughs> ในหน้าที่ของกัปตันค่ะมีการวางแผนอะไรยังไงเทคนิคยังไงบ้างคะ
ก็ อันนี้ฝั่งสองฝั่งผมนะครับฝั่งผมกับโค้ชคุณเต้เต้ อย่าไปแอบที่ลูก นะครับเต้เต้ก็จะเหมือนแบบเราก็จะพยายามแบบเหมือนแบบ ดึงศักยภาพของความเป็นทีมออกมาครับคือแต่ละคนมีจุดเด่นอะไรก็คือมันเอามา balance กันให้แบบ จัดทีมมาให้แบบให้เข้ากันให้ลงตัวกันนะเพราะสุดท้ายแล้วบาสก็คือกีฬาเป็นทีมครับคือต่อให้แบบคนนึงเก่งมากๆอ่ะยังไงแล้วก็ความเป็นทีมก็เอาชนะอยู่ดีครับก็เลยอยากจะให้แบบมัน ผสมผสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ
เดี๋ยวพี่โอมล่ะคะมีเทคนิคอะไรยังไงไหมคะในการคัดตัวผู้เล่นอะไรอย่างเงี้ย
ตอนคัดตัวนี่คือโชคครับเทคนิคคือโชคแล้วก็ไหว้พระ
เอาไว้ค่ะ
แล้วก็ดวงก็จะเข้าข้างเรานะครับ
ครับ
แต่ว่า ในความรู้สึกส่วนตัววันนี้อยากทำความรู้จักกันให้เยอะผมว่ากีฬาทีมเนี่ยการรู้จักกันและกันเป็นเรื่องที่ดีพอเรารู้จักกันเราก็จะ connecting people ครับเราก็จะเชื่อมโยงกันได้แล้วเราก็จะเล่นกีฬาเป็นทีมได้ผมว่ามันเริ่มต้นจากการที่เข้าใจเป้าหมายส่วนตัวของทุกคนในการเล่นสิ่งนี้ก่อนและเมื่อเป้าหมายส่วนตัวของทุกคนกลายเป็นเรื่องเดียวกันกลายเป็นเรื่องเป้าหมายของทีมทีมจะทำงานเองครับ
หลังจากนี้จะมีการแข่งขันอีกทีคือเมษาเลย
ครับ
ครับ
ตอนระหว่างนี้จะมีการฟอร์มทีมหรือการฝึกซ้อมกันยังไงบ้าง
ก็ยังแลกกรุ๊ปไลน์อยู่ครับเริ่มต้นตรงนั้นก่อนนะฮะเริ่มต้นตรงนั้นก่อนครับ
ค่ะพี่เต๋อเองนะคะ
ครับก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีการนัดมาซ้อมมาดูเคมีกันครับแล้วก็ผมก็จะพยายามแยกมีนกับกระทิงออกจากกันละเพราะปกติเขาจะเล่นด้วยกันตลอดเดี๋ยวจะเอาแผนไปบอกกัน
ครับ
เพราะเราอยู่คนละทีมกัน
ฮะ
ครับ
โอเคไหม
เออร์วินเสริมนิดนึงครับ
เออ
ตัวแทนเป็นคนรุ่นใหม่มีรายการบาสออกทีวีมันเป็นยังไงบ้างครับถือว่าเป็นการ
อ่า
จริงๆก็ดีใจมากๆครับในฐานะที่เป็นเด็กที่เล่นบาสมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ
รู้สึกดีใจที่วันนี้รายการมัน เกิดขึ้นครับทำให้เยาวชนรุ่นหลังๆ เด็กที่กำลังมีความฝันในด้านนี้อะครับเขาก็อยากที่จะเล่นบาสแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าไงดีอะครับ
โอ้ยร้องไห้เหรอลูก
ไม่ใช่ครับ
อ๋อโทษโทษ
คืออย่างน้อยมันทำให้เด็กๆมีความฝันแล้วก็เชื่อมั่นในความฝันนั้นได้อะครับเพราะว่าเราก็มีนะครับตัวแทนทีมชาติมีคนเก่งๆเยอะมากเลยนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ
อ๋อโทษ ครับ
เจสลุกเข้าไปหน่อยลูกครับไปตัวแทนรุ่นใหม่หน่อยลูกไป
เฮ้ยรู้เรื่องนี้
ครับผม
เออ
เป็นไงรู้สึก
ครับ
เออ
จริงๆจริงๆรู้สึกดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้เล่นกับทีมเยาวชนเนาะผมรู้สึกว่าการมีรายการนี้มันทำให้เหมือนแบบส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเด็ก gen ต่อไปด้วย ผมเลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผมแล้วก็ผมเองก็ได้แรงบันดาลใจจาก นักกีฬาทีมชาติหลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ไปเลยเนี่ยดารากับนักกีฬาด้วยดาราด้วยนักกีฬาด้วยเข้าไปโชว์หน่อยโชว์
กระทิงมานี่ลูก
skill หน่อย
พูดดีๆพูดให้รู้เรื่อง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ถามว่าอะไรนะ
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างมีรายการแบบบาสถ่ายทอดสดให้ทุกคนได้ดูแล้วเป็นรายการที่มาเป็นจริงแล้ว
ก็เอาจริงๆผมดีใจมากๆนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นบาสแล้วก็อยากลองแข่งลีกอยากอะไรอย่างนี้บ้างแล้วผมก็ไปเจอน้องๆหลายๆคนพี่ๆหลายคนนะครับที่เล่นเก่งหน้าตาดีมี character ผมก็อยากให้คนดูบาสเยอะขึ้นแค่นั้นเองครับแบบ ดีใจนะที่ได้เล่นบาสออกทีวีด้วยครับ
ตอบคำถามมันไม่ดาราใหม่แบบ ครับอย่างเงี้ย
ก็ผมพูดจริงๆ
อ๋อ
ไม่พูดถึงทีมขาวหน่อยก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้ลองแบบปะทะกัน
เออยังไงเล่าสิ
ครับ
ทีมนิดหน่อยแล้วเออ
ผมว่าตอนแรกผมคิดว่าวันนี้เป็นแบบกระชับมิตรนะครับแต่
เอาจริงเลยนะ
กระชากมิตรอะวันนี้ ผมก็พูดตรงๆว่าตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะเล่นๆเหมือนกันแต่พอทุกคนลงไปมันก็จริงจังขึ้นมาครับแบบทุกคนเนาะเป็นนะแบบว่าลงไปใครก็ไม่อยากแพ้ครับ
ครับ
ผมว่าก็สนุกดีครับที่บรรยากาศอย่างนี้ครับ
ค่ะ
สุดท้ายฝากเชิญชวนหน่อยครับตัวแทนโค้ชแต่ละ
พี่โอมกับเต๋อก็ได้ค่ะเชิญชวนดู
ถ้าเชิญชวนครับสำหรับ ผมว่ายิ่งกว่าแฟนบาสเกตบอลสิ่งที่กลัวมาตลอดเคยคุยกับพี่เต๋อด้วยว่าเรากลัวว่าคนที่ชอบบาสเกตบอลจะสนุกไหมนะ
อืม อืม
เพราะถ้าเกิดว่าเริ่มต้นรายการไปแล้วคนที่ชอบบาสเกตบอลดูแล้วรู้สึกว่าอ๋อเล่นกันขำๆนี่
ครับ
ก็คงแย่ถ้าเราไม่ได้รับการตอบรับจาก community ของนักบาสตั้งแต่แรกแต่พอหลังจากลองเล่นไปผมว่า
อืม
มันดี
อืมอืม
มันน่าจะดีสำหรับ community ของนักบาส
ครับ อืม
แต่สิ่งสำคัญถ้าอยากจะให้กีฬามันเติบโตไปผมฝากเลยครับสำหรับคนที่ไม่ได้ทำความรู้จักกับบาสเกตบอลมาก่อนหรือรู้จักบาสเกตบอลกับผิวเผินคุณสำคัญมากๆในการทำให้กีฬานี้มันเติบโตขึ้นและทำให้เด็กๆหลายๆคนที่หลงรักกีฬานี้ได้เติมเต็มความฝันในการประกอบกีฬานี้เป็นอาชีพต่อไปในอนาคตก็ฝากรายการนี้ด้วยครับ3คูณ3 BASKET BOY ครับผม
ครับ
คือวันนี้พูด boy ก็กระดากปากตลอดเลยครับเพราะว่าผมไม่ boy ฮะ
อ๋อครับขอบ
ครับ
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 ครับก็ฝากติดตามนะครับ 3FIGHT3 BASKET BOY นะครับเริ่มต้นจาก ติดตามลุ้นไปด้วยกันเลยแล้วเดี๋ยวความสนุกจะค่อยๆตามมาเองนะครับก็ทางช่อง Workpoint นะครับเวลา 2 ทุ่มทุกวันอาทิตย์ครับ
โอเคไหมโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ